วันนี้จะมาก็มาอีกวันหนึ่ง ธรรมสัญจรนะวันนี้ก็เจอโยมยาย พอดีขับรถผ่าน ก็ถาม พอดีเจอ อบต.พอดี บังเอิญกันเลยถามว่ามีใครไหมแถวนี้โยมเขาก็เลยแนะนำมา เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาเดี๋ยวมานั่ง
ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่นี่หรอกเขาอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวถามอะไรก็ตอบตามความเป็นจริง เอาเก้าอี้วาง วาง ตรงไหนพระ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโยมนั่งเดี๋ยวมองไม่เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวโยมนั่งนะ ค่อยๆนั่ง โยม ขออนุญาตติดไมค์นะจะได้พูดอะไรจะได้ยินนะ เอาติดที่ปกเสื้อ เอาละได้ละ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
81มั้ง เห็นหมอเขาไล่ให้เขาว่า81ก็เบียดเขา
81นะ
ไล่ไม่เป็นหรอกก็ไปบอก
แล้วตอนสาวๆทำอะไร
ทำงานมูลนิ
มูลนิธิเลยเหรอ
ธิวันละ10 บาท
ฮะ
วันละ10 บาทมูลนิธิ
อ๋อมูลนิธิ
เดี๋ยวทั้งนี้ทุกวันน่ะทำจนกระทั่ง ได้หยุดน่ะ
ตอนนี้80แล้วนะ
จ้ะ
แล้ว สามีล่ะ
เขาเสียไปหลายปีแล้ว
แล้วมีลูกกันไหม
มี4 คน
4 คน
จ้าทีนี้ก็เสียไปคนหนึ่งแล้ว
อ๋อก็เหลือ3
ทีนี้คนโตคนปีก็เป็นโรคมันนี่แหละแต่เขาติดเตียง
อ๋อป่วยติดเตียงคนหนึ่ง
เขาอยู่กับผมกับเมียเขา
แล้วตอนนี้โยมอยู่กับใคร
อยู่กับลูกสาวที่ว่าขายลูกชิ้น ทีนี้ก็หลานตอนนั้นหลานเขาก็ไปอยู่กับแม่เขาทำงานอยู่ที่โน่น ทีนี้พอพ่อเขาป่วย อาเขาก็เรียกหลานเขามา แล้ว อาเขาก็ป่วยเพราะเขาที่ว่า เขาเอิ้นยังก็
ป่วยอะไรนะ
ที่ว่าป่วยรถอะที่ว่าอะไรเขาว่าเอิ้นยังไงก็
อุบัติเหตุอ่ะ
จ้านั่นแหละเรียกไม่เป็น
อุบัติเหตุ
แล้วก็เรียกหลานมา
แล้วเป็นอะไรบ้างอุบัติเหตุ
ก็ เป็นเอวนี่ทีนี้ก็ไปนวดไปให้หมอเขาทำให้หายแล้ว
อ๋อ เอว
ทีนี้อยู่มาก็มาตกโต๊ะอีกมาแขนเป็นอีกทีเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยทุกวันนี้แขนก็ยังไม่หายดีแล้วก็อะไรใส่แล้วก็
อ๋อ
ไปขายก็ไม่มีอะไรจะกินนะตอนนั้นทีนี้ก็ ไม่มีทีนี้มันก็ไป ขายกินพอได้มาซื้อกิน
อ๋อพอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาล้มซ้ำอีก
จ้ะ จ้ะ
ข้อมือ
ทีนี้เป็นข้อมือเดี๋ยวนี้พอทำอยู่เนี่ยเขาพอขายได้
และ ฝนจะตกเดี๋ยวหลบเข้าไปในร่มดีกว่านะ ฝนจะตกออกไปเดี๋ยวไม่สบาย นี่รายการสด เอาเดี๋ยว
ไปถือได้
เอา เอาไปนู่น
ไปในร่มอยู่ตรงนี้เลยตรง
เอาตรงนี้ก็ได้นะ
ระวังตกปุ่มนะบอกเขาเรียกก่อน
เอาตรงนี้เยอะ
ระวังคุณจิตม
สะดวก ตรงนี้เหรอ อันนี้ก็ได้นะ เอามา เดี๋ยวระวัง โยมเข้ามานิดเผื่อฝนตกสาดเข้ามาอีกหน่อยก็ วาง
มันเป็นตุ่มเนี่ย
ฝนกำลังจะตกป๊อปแปะป๊อปแปะ ทีนี้ ลูกสาวก็เลย มีหัวการค้าก็เลยมาขายลูกชิ้น
จ้ะ
ขายมาขายอะไรนะ
ขายลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้น ขายดีไหม
ก็พอขายได้วันละ
พอขาย
4-5 โล
4-5 โล
มันจะได้เยอะขายเยอะหรอก
แล้วเวลาพอได้ ขายหมดทุกวันไหมหรือว่า
ก็หมดบางวันก็เหลือ
หมด
5-6 ไม้อย่างเงี้ย
ก็เอาเงินตัวนี้มาซื้อกินกัน
ก็พอได้มาซื้อกิน ทีนี้ก็ พอทีนี้เขาเรียกหาหลานก็หลานเขามาอยู่ด้วยเขา
อ๋อก็เลยเรียกเด็กหลาน
หลานกลับมาหา
เอามาช่วยดูแลคนแก่
จ้ะทีนี้ตอนนั้นอันนี้ก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่เนี้ย ทีนี้ก็มันก็ไปทำงาน
แล้วเรื่องเงินหมื่นได้ไหม เงินหมื่นที่รัฐบาลออกให้
อ๋อได้
ได้แล้วนะ
ก็ไปซื้อข้าวมาไว้ กลัวไม่มีข้าวกิน <laughs> ซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ซื้อนั้นนี้เอาไว้ใช้
แล้วยังเหลือไหม10,000
ยังเหลืออยู่ 2-3 พันมั้ง
อ๋อครับ
จะไม่ใช่หมดก็ให้ลูกสาวไปใช้ซื้ออะไรมั่งที่เขาไปอยู่เนี่ย
แล้วสุขภาพเป็นไงตอนนี้
ตัวเงี้ยเหรอเหนื่อยไม่มีแรงหรอกเหนื่อย
ฮะ
ไปไหนไม่ได้ก็เดินอยู่แถวบ้านเลยยกขาจะไม่ขึ้นแล้ว ก็ซื้อยากินสิทีนี้ก็ยาสิ
เนี่ย ความแก่เป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ แล้วจะให้อาตมา ช่วยอะไรได้ไหม
ใช่
พูดถึงโยมจะให้อาตมาช่วยอะไรได้บ้าง
ก็ไม่รู้แล้วก็ตามแต่ <laughs> จะสงสาร
เพราะอาตมาจะเลาะหาไปเรื่อยๆว่าบ้านไหน ลำบากขัดสนข้นแค้นเจ็บป่วยไข้อะไรก็สุดแล้วแต่หรือว่า เด็ก ที่ไม่แข็งแรงคนแก่ที่ไม่มีเรี่ยวแรง แล้วก็ไม่มี รายรับ มากมายเลยก็อยู่ประทังไป ก็อยากจะช่วยในเคสอย่างเงี้ย ก็เลยต้องหา ถ้าคนรวยก็คงจะ ไม่ไปหาแต่เพราะคนที่ลำบาก
ก็ตามแต่ จะศรัทธาครับ
ก็มีลูกตอนนี้ แล้วเขาแข็งแรงอย่างมือไม้เลย
ก็พอ อันนี้อีกครั้งนี้ทำอะไรได้อีกครั้งนี้ยังทำไม่ได้
อ๋อ
ทีแรกเขาก็ทำมาตีนว่านี่ไปทำนี่มือมันทำไม่ได้เมื่อเวลาเราหัวเนี่ยมันหัวอยู่ ไว้ไม่ได้มันแองป้าป้า พอถึงจะไปขายลูกชิ้นยังไงอ่ะ
ขายลูกชิ้น ก็ยังพอเอามาเลี้ยง
พอได้ซื้อกับข้าวกินอะไรข้าวของมันไม่ได้หมดทุกวันเนาะข้าวอ่ะ ซื้อถังนึงมันก็ได้หลายวันอยู่ได้เป็นเดือน ก็ไปเอากับข้าวที่
ที ยังไม่มาไว้ฝั่งนี้ไปเพราะยายหันหน้ามาคุยกับเจ้าคุณไม่อยู่กับเราฝั่งจะได้เสียง เอาไม้มันหนีบ ขึ้นสูงหน่อยขึ้นปกครอง ก็ หนึ่งอายุมากแล้ว กำลังก็หมดเนาะ
ไม่มีแรงแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเราเดินแล้วเขาไปงั้นเราก็ทำค่อยทำหุงข้าวกับข้าวไว้ให้เขากิน
เอาโยมยังทำกับข้าวเองเหรอ
ทำให้เขากินถ้าเขามาดึก3 ทุ่ม 4 ทุ่มนู่นกว่ามันจะมาแล้วยังพวกแบบว่าพวก เขามาส่งนมเนี่ยเขาเคยมากินเป็นประจำทีนี้เขาก็กินแล้วก็ดึกหน่อยเขาถึงกลับกันอย่างเงี้ยก็อยู่กับเขาอยู่เป็น
เนี่ยเดือนนั้นหนึ่งอายุมากเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี สองโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มจะเบียดเบียนนี่คือลักษณะของคนที่เริ่มอายุมาก แล้วก็สาม การที่จะไปทำงานทำการหาเงิน ก็ยากหรือว่า ไม่ได้ ทีนี้ ปัญหาสุดท้ายคือว่า ถ้าช่วงต้นชีวิตเราไม่มีเงิน เก็บ สะสมไว้ ที่มากพอใช้คำว่า ถ้าอย่างเช่นหาเช้ากินค่ำเนี่ย พอหยุดงานแค่เดือนเดียวก็ หมดแล้ว หรือพอมีเงินสัก 3-4-5 หมื่นพอเจ็บป่วย ปีครึ่งปีก็หมดแล้ว อันนี้คือปัญหาของชั้นรากหญ้า บวกกับฐานะที่ไม่มีพื้น ของ เงินทองที่จะจุนเจือเนี่ย พอลูกเราโตมา ความยากจนก็ถ่ายทอด โดยเฉพาะการศึกษาแต่ละคนก็เราก็ไม่มี วุฒิที่จบปริญญาตรีโทเอกอะไรเนี่ย มันก็เลยค่าตอบแทนก็น้อย พอน้อยลงเราก็ ใช้เดือนชนเดือนเดือนชนเดือนเดือนชนเดือน นี่จะไม่พูดถึงว่าซื้อของนะ ซื้อของซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อเสื้อผ้า แต่งตัว นี่เราพูดแค่กิน ชีวิต กินใช้จ่าย ถึงบอกทุกคนก็อยากจะมีบ้านอยากจะสร้างบ้านเห็นไหมสังเกตพอคนมีเงินปั๊บ จุดเริ่มต้นอยากจะสร้างบ้าน อยากจะมี ต้องมีเงินเก็บก่อน ฉะนั้น ของโยมยายก็80แล้วลูกก็มาเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ มืออีกข้าง ก็ยังไม่ปกติ
ยังไม่แข็งแรง
หักไหมกระดูกหักไหม
ไม่หักเขาหมอเขาว่าไม่หัก
ไม่หักนะ
ทีนี้ก็ไปหมอที่เขาเคาะเอา
ลูกสาวใช่ไหม
จ้ะ
อายุเท่าไหร่ลูกสาว
ไม่ยังไม่60 50เรา55 50
อ๋อ 55ก็เริ่มเยอะแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาปวดเสียงแล้วทำงานเขาปวดเสียงแล้ว
แล้วทีนี้จะถามเรื่องธรรมะธรรมโมหน่อย ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาอะไรไหม
ไม่ได้หรอกไม่ทำไม่ได้ว่าไม่ได้
และตอนมีสาวก็ไม่ได้เข้าวัด
ไม่ก็ไม่ได้ไปก็ไปใส่บาตรเฉยๆเราไม่ได้ไปใส่อะไรก็ไปหรอก
อ๋อแค่ตักบาตรไม่ได้ไปภาวนา
ไม่เคยไป
ไม่เคยไป และรักษาศีลอยู่ไหมตอนนี้ ศีลห้า
ไม่อยู่เฉยๆอย่างเงี้ย
อยู่เฉยๆ
ว่าอะไรกับเขาไม่ได้หรอก
ไม่โกหกไม่
ไม่โกหกเลยหยุดแต่เดี๋ยวนี้ก็ข้ามมาบางวันก็อรหังสัมมาเฉยๆ <laughs> ก็ไหว้ อะไรอะไรก็ว่าได้คำสองคำก็พอแล้วอะไร
เนี่ยญาติโยม
วัดก็ไปใส่บาตรไม่ได้เดินไม่ถึง ก็ใส่เอาหน้าบ้าน ตอนเช้าตักบาตรหน้าบ้านใส่บาตรหน้าบ้านเอา
เดี๋ยว1 นาทีก่อนจะจบรายการ เดี๋ยวจะเอาเงินให้โยมมาใช้ ติดไว้สัก20,000นะ
โอ้ ทำไมใช้ทำไมเยอะกว่านั้น
ฮะ
ทำไมเยอะกว่านั้น
ก็เอาไว้ใช้ไง แล้วก็มีข้าวอาหาร เอาข้าวมา6 ลูกใช่ไหม ข้าว6 ลูก เอาเงินให้โยมไว้20,000รับเงินไป นี่เป็นใบละพันนะ
ค่ะ
20,000นะ
จ้า
เก็บไว้บั้นปลายชีวิตแล้วเอาไว้ นี่ตราบใดยังหายใจอยู่ต้องใช้เงิน นะเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ต้อง
ใช่ ก็สั่งยาเข้ามาให้ซื้อกินยา
นั่นคือ เอาทีนี้ จะมาช่วยทางกายไปแล้วส่วนหนึ่ง อยากให้ทาง ใจเราเนี่ยให้มีที่พึ่ง โยมถ้าให้วิทยุโยมยาวไปฟังไหมธรรมะมีธรรมะอยู่
ฟังแล้ว พูดตรงๆเลยนะไม่โกหกเลยพูดแล้วหัวไม่สมองไม่ดีจำอะไรไม่ได้เราเดี๋ยวนี้ลืมอะไรก็ได้ไม่ได้
ไม่ต้องจำแค่ฟังให้เข้าใจพอแล้ว ฟังเพียงว่าให้เข้าใจ จะเอาไหมนั่นเอง
วิทยุอยู่บ้านก็มี
อ๋อ
เปิดฟังก็ได้ใครจะฟัง
มีวิทยุนะ
มีวิทยุ
ไม่เป็นไร ทีนี้ ต่อไปให้หัดพุทโธได้ไหมนั่งอยู่ กำหนดอยู่ข้างในนั่งเอาสติระลึก พุทโธ ว่างๆก็พุทโธเหมือนเราร้องเพลงอะ
ว่าจะพุทโธ
แค่นั้นพอแล้ว
อ๋อ แล้วว่าเยอะไหม
ก็คำว่าพุทโธก็แล้วแต่จะว่า ช่วงไหนอยากจะนึกได้ก็พุทโธพุทโธ ตอนไหนลืมก็ไม่ต้องพุทโธพอระลึกได้ก็พุทโธพุทโธพอทำไปบ่อยๆจะเป็นนิสัย
อ๋อ
มันจะทำให้เรามีพุทโธพุทโธแปลว่าอะไรรู้ไหม
นั่งเล่นอยู่บ้านก็พุทโธพุทโธว่าไปอ๋อ
ให้อยู่ในใจมันไม่ต้องท่องออกมาแล้วก็นั่งพุท โธ ทำแบบสบาย ทำงานก็พุท โธ เวลานอนก็พุทโธ ทำไปทำมาเดี๋ยวเป็นนิสัยเองต่อไปข้างในมีแต่ว่าพุทโธพุทโธโอ้โห อย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดเราระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพุทธานุสติพุทโธพุทโธเอาเวลาครูบาอาจารย์เขาภาวนาเขาแค่พุทโธนะ
ว่าอะไรไม่ได้แล้วมันไม่ค่อย
แค่พุทโธพอ
แต่ข้างวันกลางคืนจะมาอามินาปากาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอย่างนี้ก็ได้สามคำแล้วก็ลืมแล้วนี่ก็มาอรหังสัมมาเอา
แล้วพุทโธจำได้ไหมแค่นี้พุทโธจำได้
ได้แอมแม่คำเดียวอันนี้ได้อยู่พุทโธพุทโธว่าทั้งวันก็ได้
นะพุท พุทโธไปเลยทำให้เป็นนิสัยไปเลยนะ
จ้ะ
นี่แหละอย่างน้อยก็เรียกว่าอานิสงส์ของการได้กำหนดระลึกถึงบริกรรมพุทโธ
ว่าได้
พุทโธ บุญเยอะ คำว่าพุทโธเนี่ยมหาศาล นี่เราเกิดในยุคที่มีพระเจ้า ตรัสรู้แสดงธรรมมาเนี่ยถือว่าโชคดี บางช่วงเกิดมาไม่มีคำว่าพุทโธนะ แต่ยุคนี้เรายังมีพุทโธอยู่ นะ เราญาติโยม1 นาทีจะจบรายการก็คือ การศึกษาเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของชีวิตคน ที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านสติปัญญา ด้านความรู้ การศึกษาเนี่ยจะเป็นตัวส่งให้เราไปได้ไกล แต่ว่าทั้งหมดก็ต้องอาศัยความขยัน ความอดทนความพยายาม และก็นิสัย ถ้านิสัยไม่ดีเก่งยังไงก็อยู่เขาไม่ได้ไปไหนก็ทะเลาะกับเขาไปไหนก็อวดดี ไม่ได้ฉะนั้น คนเราก็ต้องมีคำว่าการศึกษา ความอดทน แล้วก็นิสัย ถ้าเรามีครบนะแต่มาว่า ยังไงชีวิต เรามีที่ยืน ในสังคม เรามีที่ยืน ให้กับตัวเราเอง และเราก็จะไม่ต้องไปน้อยใจว่า ทำไมเราสู้เขาไม่ได้ คำนี้มันจะหายไปนะ เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ที่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าความสำเร็จ มันมีอยู่ทุกหน้าที่ ทุกการงาน และกับความล้มเหลวจะไม่มีอาชีพอะไรที่ไม่มีความสำเร็จนะมีหมดเลย แล้วก็ไม่มีอาชีพอะไรที่จะไม่ล้มเหลวมันก็มีหมดทุกๆที่ ทีนี้มัน ต่างกันตรงไหนคน คำว่าคน และคนต่างกันตรงไหน สติปัญญาหรือ ความอดทนหรือความขยันหรือความเพียรพยายามหรือการต่อสู้ มันเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เรา พบความสำเร็จหรือ ล้มเหลว อย่างพ่อแม่เกิดลูกมา4 คน บอกนะว่าคนไหนสำเร็จล้มเหลว ยังบอกไม่ได้เลย แต่ให้คนนี้เรียนไม่เก่ง แต่ก็เรียนจบ คนเรียนเก่ง ได้ท็อปด้วย แต่ก็กินแค่เงินเดือนก็ได้แค่เงินเดือนพอหมดเดือนชนเดือนก็หมด แต่คนที่เรียนไม่เก่งแต่กลับ ขยัน อดทน แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะบางคนเรียนเก่งเขาเรียกจำเก่ง แต่ไม่ได้หมายว่าคนจำเก่งจะคิดเก่งนะ โยมต้องแยกนะ บรรดาเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยเขาคิดเก่ง เขาอาจจะเรียนน้อยด้วยซ้ำไป แต่เขาคิดเก่ง คนที่ เรียนเก่งจำเก่งเนี่ย บางทีก็ไปไม่ได้ไกลจบด็อกเตอร์ ถ้าอย่างนั้นต้องเอาด็อกเตอร์ต้องรวยทุกคนถ้าเราวัดความรู้นะ ใครด็อกเตอร์รวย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  อันนี้ให้ปริญญาเอกเลยนะแต่ด็อกเตอร์ ยังเป็นหนี้อยู่เยอะแยะ ยังไม่พอกินเยอะแยะ ยังติดการพนันอยู่ก็เยอะแยะมันก็มีหลากหลายยังขี้เมาอยู่ก็มี ฉะนั้น ชะตา เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ชีวิต เราเป็นผู้กระทำมันขึ้นมา แล้วก็ผลก็ตามมาก็ด้วยเราเนี่ยว่าทำอะไร คิดอะไร พูดอะไร นะ โยมต้องกำหนดตัวเองนะโยมจะ กำหนดว่าเราจะเป็นพ่อค้า เดี๋ยวโยมก็ต้องไปหาแล้วว่าสินค้าแบบไหน ราคาเท่าไหร่ ตลาดกว้างไหมตลาดรองรับอยู่ได้ประเทศไทยหรือต่างประเทศด้วย เห็นไหม แต่ถ้าเราคิดจะเป็น เป็นหมอก็ได้หมอนวดก็ได้ หมอแผนปัจจุบันก็ได้เราก็ต้องศึกษา แล้วก็ไปเรียนรู้และไปหาประสบการณ์จนกว่ามีใบรองรับ ว่าเราจบแผนโบราณนะแผนปัจจุบันนะ ขึ้นอยู่ที่ใครโยมว่าอาจารย์ไหม นะไม่ใช่ อาจารย์แค่ส่วนหนึ่ง พ่อแม่ไหมก็ส่วนหนึ่ง เงินทองใช่ไหมที่ส่งให้เราก็ส่วนหนึ่ง ทุกอย่างมันแค่ส่วน คือหุ้นส่วนชีวิตเราแต่ชีวิตแท้จริง อย่างมาเป็นพระตอนนี้ เป็นเพราะเงินไหมไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกัน เป็นเพราะพ่อแม่บังคับใช่ไหม ให้เป็นพระ ก็ไม่ใช่ มันแค่จุดเริ่มต้นอาจจะมีพ่อแม่ให้ลูกบวช แล้วก็สึก ก็เยอะแยะไป หรือเราบวชแล้วเราจะเป็นพระแบบไหน มันไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่มันเกี่ยวว่าตัวเราจะเลือกเป็นแบบไหนพระสุติปโน พระแสวงหาเอกลาภ พระเครื่องรางของขลังพระดูหมอ หรือ พระอยู่กินไปวันวันหนึ่ง มันมีหมดแล้วในที่กล่าวมา หรือพระศึกษาปริยัติธรรมพระทรงไว้ซึ่ง พระบาลี หรือพระ นำพาญาติโยมปฏิบัติธรรม หรือเป็นพระฝ่ายโยธา สุดท้ายก็คือขึ้นอยู่ที่ คน จะเลือก เป็น และเราเป็นและเราจะเป็นได้ดีแค่ไหนก็อยู่ที่เราอีก ก็สมควรเวลานะเดี๋ยวมีข้าวสารให้6 ลูก นะเอาไปหุงกินข้าวหอมมะลิ แล้วก็มีไข่มีผ้าห่มมีเครื่องปรุงนะ ก็ขอเจริญ โยม ขอทิ้งท้ายนิดหนึ่ง เรื่องเพจปลอมถ้าใครบอกให้ มีการหลอกบอกว่ามาปฏิบัติธรรมที่วัดพุทธแสงธรรมให้มีการโอนเงินออนไลน์ก็ไป500เนี่ย ไม่ว่ากี่ร้อยของปลอมมาเลยไม่มีนโยบาย ที่ประกาศให้โยมมาปฏิบัติและให้โอนเงินเข้ามาแล้วพอปฏิบัติเสร็จแล้วคืนเงินกลับ500ไม่มีนั่นปลอมถูกหลอกมีคนโอนไปแล้วนะแล้วก็บางคนอ้างเรื่องวิทยุอีกว่าวัดวิทยุต้องรีบซื้อนะเดี๋ยวติดเสาร์อาทิตย์ไม่มีเจ้าหน้าที่นะ เร่งกระตุ้นให้เราไปซื้อไปสั่งซื้อ ปลอมมาเลยสรุปแล้วโยมให้จำไว้ถ้าของวัด มันต้องบัญชีของวัด แต่ส่วนใหญ่อาตมาก็จะไม่ได้บอกนะเรื่องให้ซื้อขายไม่มี หรือบางคนบอกว่าอาตมาไปตอบอยู่ในเขาเรียก Messenger เหรอ อาตมาไม่ได้ออกตอบข้อมูลให้กับใครเลย แล้วก็ถ้าโอนเงิน ของวัดก็ต้องใช้วัดพุทธแสงธรรม โยมไปโอนบัญชีใครแล้วบอกเป็นของวัดแล้วก็แล้วบอกเป็นรูปหน้าอาตมานั่นปลอมมาเลยนะ ปลอม และอ้างชื่อวัด ก็ปลอมอีก และเขาเขียนระวัง มิจฉาชีพของปลอมนั่นก็ปลอมอีกนะ สุดท้าย ให้ระวังว่าเราจะโอนเงิน แต่สั่งซื้อวิทยุเนี่ย600 700 800 300รีบซื้อเร่งซื้อ ไม่มีการโฆษณาแบบนี้ไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อโฆษณาให้โอนเงินเข้ามาวัด มาปฏิบัติธรรมแต่ต้องมัดจำระวังมิจฉาชีพจะหลอกเงินอะไรเนี่ย มันคือมิจฉาชีพเอง นะให้รับทราบว่าถ้าจะโอนมีอยู่ชื่อเดียววัดก็คือวัดพุทธแสงธรรม แต่ถ้าธรรมสัญจรที่ออกอยู่เนี่ยถ้าโยมจะทำในนาม พระราชวัชรญาณรังสีแล้วก็ของธนาคารคือกรุงไทยเท่านั้นนะชื่อนี้ ไม่มีอย่างอื่นก็มีแค่สองชื่อธรรมสัญจรออกมาไม่เกี่ยวกับวัดนะไม่เอาเงินวัดมาทำนะแต่ถ้าธรรมสัญจรไม่เกี่ยวกับวัดนะไม่ต้องโอนเข้าวัดโอนธรรมสัญจรก็พระราชวัชรญาณรังสี แต่ถ้าทำวัดอย่าโอนธรรมสัญจรนะให้โอนเข้าชื่อวัดให้แยกกันให้ชัดเจน ปลอมทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่บอกบุญ แต่มาไม่ขาดอะไรโยม ไม่มีหรอกมานั่งบอกบุญเรียอะไรวัดครับ ไม่มีอ่ะมีแต่ออกช่วยมากกว่า โยมลองดูว่ากิจกรรมที่อาตมาทำ อาตมามีแต่จะช่วยนะไม่ได้บอกบุญเรียอะไรขอเงินขาดนั่นขาดนี่พระภิกษุอาพาธสร้างโรงพยาบาล ทุนของสงฆ์เล่าเรียนสงฆ์ไม่มี มีแต่อาตมาไปทำมากกว่านะ ปลอมทั้งนั้นเลยให้โยมรับทราบไปนะ
ปฏิบัติธรรมของเราไม่มีการเก็บ
และที่มาปฏิบัติธรรมวัดไม่เคยบอกเอาเงินเลยนะมาก็มาเสร็จแล้วก็กลับก็คือกลับไม่มีก็มาต้องโอนเงินมัดจำ500ปฏิบัติเสร็จคืนเงิน500แล้วจะมีแถมวิทยุซื้อวิทยุ500 300 900 700ไม่มี ปลอมทั้งนั้นเลยนะและที่เขียนว่าระวังเพจปลอมนะปลอมด้วย โยมต้องดูว่าถ้าเข้าไปในเพจเนี่ยนะ ถ้าอย่าง Facebook ตอนนี้เขาประมาณ1,300,000 สมาชิก หรือผู้ติดตาม กดถูกใจอยู่ 420,000 นี่โดนล็อกอยู่2 ปีแล้วตัวเลขไม่ได้เปลี่ยน ถ้าเป็น YouTube ก็ 971,000 นะผู้ติดตาม แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมาเปิดนะเปิดมันตั้ง 5-6 ปีมาแล้วนะต้องดู TikTok ก็เหมือนกัน กตมาก็ 249,000 กว่า ถูกใจอยู่5 ล้านเกือบ6 ล้านแล้วนะ5.9 ล้าน เนี่ย ไม่มีหรอกโยมที่มาบอกบุญ แล้วเถอะอาตมาไม่นิยมเรื่องบอกบุญถ้าจะพูดต้องออกจากปากอาตมาเองแล้วก็พูดวันเดียว2 วันก็จบแล้ว โดยกิจกรรมของวัดอะไรก็จะบอกแต่ต้องบัญชีวัดเท่านั้นไม่มีชื่อบุคคลนะแต่ยกเว้นธรรมสัญจรที่โยมโอนอยู่ทุกวัน เนี่ยชื่อ140เลยเนี่ยไอ้เนี่ยของธรรมสัญจรที่อาตมาทำอยู่ และต้องชื่อพระราชวิทยาลังสีและของกรุงไทยนะ รับทราบนะ เวลาจะโอนอะไรดูว่ามันจบก่อนไม่ใช่บอกชื่อวัดปั๊บเห็นรูปอาตมาแล้วโอนเลยดูให้จบก่อนว่าบัญชีลงด้วยอะไร นะ ไม่มีหรอกอาตมาไม่ได้ขัดสนที่มาบอกบุญญาติโยมวัดก็ไม่ได้ขัดสน ถ้าพูดต้องพูดออกจากปากอาตมาไม่ได้เขียนลงไปนะ แม้แต่บอกระวังมิจฉาชีพนั่นแหละคือมิจฉาชีพ ซ้อนแผนเขาเอง สมควรนะก็ขอเจริญพรไปแล้วนะ อย่าลืมคำว่า
พุทโธ
ทำจนนั่นแหละนอนละเมอพุทโธไปเลยนะ สาธุสาธุ ไปแล้วนะ
จ้า
เก็บไว้เผื่อใช้จ่ายอะไรนะ
เดี๋ยวลูกว่าขึ้นเลย เอาเลย
อ๋อลุกไม่ขึ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังฝนนะเดี๋ยว
หนาวจังก่อนหนาวมึงก่อน
เดินก็เซแล้วเนาะ
มึงหนาวบ่
โอเค
หนาวด้วย
สมควรเวลา